ลักษณะอากาศทั่วไปในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มกราคม หกสี่ นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ระลอกใหม่จากประเทศจีนนะคะ จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีลมแรงนะคะ โดยอุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ ก็ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงนะคะ โดยอ่าวไทยตอนบนเนี่ยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร หลังจากนั้นนะคะในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม หกสี่ บริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ก็จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ อุณหภูมิจะสูงขึ้น สามถึงหก องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ก็ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางนะคะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม หกสี่ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ นะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ ขอบคุณทุกๆไลค์ ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กันและทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีในวันนี้นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่ค่ะ จากประเทศจีนนะคะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศเวียดนามตอนบนแล้วนะคะ คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในวันนี้ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นลงและมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรงค่ะ ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ขอให้ชาวเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะ ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มกราคม หกสี่ ค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆนะคะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จังหวัดน่านอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบ องศาเซลเซียสค่ะจังหวัดลำปางอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียสและจังหวัดพิษณุโลกค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงนะคะอุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดนะคะก็ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะอำเภอปากชมจังหวัดเลยอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศาเซลเซียสสูงสุดก็ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วนนะคะมีลมโชยค่ะอุณหภูมิตอนเช้า ยี่สิบ องศาเซลเซียสตอนกลางวัน สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสและก็ตอนเย็นค่ะ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปมีฝนร้อยละ สิบ ของพื้นที่ค่ะส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีฝนตกตอนเที่ยงถึงบ่ายสามโมงนะคะ มีลมปานกลางค่ะ ปริมาณฝนตอนเที่ยงถึงบ่ายสามโมงเนี่ย ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ที่อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนสลับกับฟ้าครึ้มค่ะ มีลมโชยนะ อุณหภูมิตอนเช้า ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ไม่มีฝนแต่พรุ่งนี้มีฝนนะคะ ที่อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง มีฝนตกเป็นละอองละอองตอนบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ มีลมโชยถึงปานกลางนะคะ ปริมาณฝนตอนบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆบางส่วนกับมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ที่อำเภอนายง จังหวัดตรัง ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วน มีลมโชยนะคะ อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ย ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส และตอนเย็นค่ะ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ไม่มีฝนค่ะ พรุ่งนี้มีฝนนะคะ แต่ตกเป็นละอองละอองค่ะ ที่อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนเกือบทั้งวันนะคะ มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิตอนเช้าเนี่ย ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน สามสิบ องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส วันนี้และก็พรุ่งนี้นะคะ ไม่มีฝนค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ ค่ะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย